คลิปนี้บอกเล่าตำนานจากเวสเตอรอสและเอสอดสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวชวนฝันดีมากมาย อาจมีสปอยเลอร์และภาพสยดสยองนะครับ และก่อนที่คุณจะใช้เวลาจ้องหน้าจอนานๆ ก็อย่าลืม แว่นซีรีส์ Spy Family ผลงานการจับมือกันระหว่าง Ophtus กับอนิเมะดัง ลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่น มีทั้งแบบน่ารักแก้มแดงวาคุวาคุ และแบบเข้มสุดเท่อย่าง Spy Game ทั้งสองรุ่นแข็งแรงทนทานตามแบบฉบับแว่น Ophtus น่าจับจองเป็นเจ้าของมากครับ แต่ถ้าเกิดท่านพลาด pre-order ไปก็ไม่เป็นไรครับ เพราะเขายังมีรุ่นคลาสสิกอย่าง Ophtus Hover ที่สวยงามเข้ากับหน้าคนหน้ากลม และ Ophtus Zero เจ้าตำรับความเท่ทนทานของแว่นสำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะ และอย่าลืมสั่งซื้อทุกรุ่นท่านสามารถใช้ส่วนลด Fans Faction ลดทันที หนึ่งร้อย บาท ถ้าพร้อมแล้วก็ intro มา ในทั้งเวสเตอรอสและก็เอสซอร์ดชนชั้นสูงคือผู้ที่กุมอำนาจทุกอย่างครับ ถ้าอยากได้อะไรก็ใช้เส้นสาย ยศถาบรรดาศักดิ์หรือกำลังทหารเพื่อให้ตัวเองได้มา นั่นรวมถึงเรื่องเงินเงินทองทองด้วยครับ ปกติพวกนี้เนี่ยจะได้เงินและก็ทรัพยากรมาจากที่ดินที่ถือครอง แต่ถ้ายังไม่พอก็จะไปกู้มาจากพวกนายธนาคาร แต่พวกนี้แตกต่างจากตาสีตาสาอย่างเราๆ ตรงที่ยิ่งเป็นคนมีอำนาจมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีโอกาสต้องจ่ายหนี้คืนน้อยเท่านั้น มีคำกล่าวว่าเมื่อเจ้าชายไม่ยอมจ่ายหนี้ให้ธนาคารที่มีอำนาจด้อยกว่า นายธนาคารที่ล้มละลายก็จะต้องขายลูกเมียไปเป็นทาสแล้วเอามีดกรีดข้อมือของตัวเอง แต่ถ้าเกิดเจ้าชายที่ว่าดันไปเบี้ยวหนี้กับ iron bank แห่งบราโวส ก็จะมีเจ้าชายองค์ใหม่โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วมายึดบัลลังก์ไป หรือถ้าคนมีอำนาจที่ว่าเนี่ยคิดจะเล่นลูกไม้ไม่ยอมจ่ายหนี้ก็ไม่ work เหมือนกันครับ ไม่ว่าเขาจะส่งคนไปข่มขู่ติดสินบน หรือเจรจาหว่านล้อมก็ไม่ได้ผล เพราะถึงธนาคารเหล็กจะเป็นสถาบันที่มีผู้คนทำงานอยู่ข้างใน แต่มันก็มีวิธีดำเนินงานที่ไม่เหมือนอะไรก็ตามที่เวสเตอรอสเคยพบ อย่างที่ Tywin ลานิสเตอร์เขาอธิบายไว้นั่นแหละครับว่า ธนาคารเหล็กประกอบด้วยผู้คน เหมือนกับที่วิหารประกอบด้วยหิน หินก้อนหนึ่งอาจจะพังทลายลงได้ แต่ก็จะมีหินก้อนใหม่เข้ามาแทนที่ และวิหารก็จะคงอยู่เหมือนเดิมไปอีกเป็นพันปีหรือนานกว่านั้น นั่นแหละคือธนาคารเหล็ก และเราทุกคนต่างอาศัยอยู่ภายใต้เงาของมัน โดยแทบไม่มีใครรู้ตัว ไม่มีใครสามารถหนีหนี้หรือโกง หรือหาข้อแก้ตัวมาโน้มน้าวธนาคารเหล็กได้ ถ้าเป็นหนี้และไม่อยากให้ตัวเองล่มสลายไป ก็จงหาเงินมาจ่ายคืนพวกนั้นไป ธนาคารเหล็กแห่งบราโวสตั้งอยู่ในบราโวสครับหนึ่งในเก้านครอิสระแห่งเอสซอร์ ซึ่งแต่ละนครเนี่ยล้วนมีธนาคารที่มั่งคั่งเป็นของตัวเอง แต่พอธนาคารเหล่านั้นมีเงินไม่พอเนี่ยพวกนั้นก็จะต้องมากู้ที่ธนาคารเหล็กแหละครับ เรียกได้ว่าที่นี่คือสถาบันทางการเงินที่ทรงอำนาจมากที่สุดในจักรวาล Game of Thrones ร่ำรวยและทรงอำนาจมากกว่าธนาคารของนครอิสระอีกแปดแห่งรวมกัน มีลูกค้าทั้งในทวีปเอสซอร์และเวสเตอรอสรวมถึงผู้ปกครองของเจ็ดอาณาจักรด้วยครับ ตอนที่เนดสตาร์คเข้าไปประชุม Small Council เป็นครั้งแรกใน King's Landing เขาก็แทบช็อกเลยครับที่รู้ว่า King Robert เนี่ยเอาเงินในท้องพระคลังไปถลุงแบบไม่มีความรับผิดชอบ จน Master of Coin อย่างปีเตอร์เบลิชต้องหันไปกู้ยืมเงินจากหลายแหล่ง ก็คือพูดง่ายๆบัลลังก์เหล็กนี่มีหนี้ครับไม่มากครับแค่หกล้านเหรียญมังกรทอง เรียกได้ว่าเป็นหนี้ท่วมหัวชนิดที่ว่าต้องใช้การเล่นแร่แปรธาตุทางบัญชีกันทุกทางเพื่อหาเงินมาใช้หนี้ ครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นหนี้กับตระกูลแลนนิสเตอร์ส่วนที่เหลือเนี่ยน่าจะมาจากตระกูลไทเรลศาสนจักร Fate of the Seven กลุ่มการค้าหลายกลุ่มจากนครไทรอชและแน่นอนว่ารวมถึงธนาคารเหล็กแห่งบราโวส นี่แปลว่าเวสเตอรอสเนี่ยเป็นหนี้หลายล้านกับธนาคารที่โหดที่สุดในโลก แถมสงครามที่เกิดขึ้นยังไม่หยุดหย่อนก็ทำให้ยอดหนี้สินเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ เนื่องจากสงครามเนี่ยเป็นอะไรที่ดูดกลืนทรัพยากรมหาศาลมีเท่าไหร่ก็ดูดไปหมดเหมือนกับหลุมดำ เหล่า maester แห่งซิตาเดลได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และการจัดการของธนาคารเหล็กบางส่วนจากหนังสือ The Origins of the Iron Bank and Braavos ของ Archmaester Massar เขาเชื่อว่าธนาคารเหล็กเนี่ยก่อตั้งขึ้นมานานก่อนที่วาเลเรียจะล่มสลายครับ ในสมัยที่บราวอสยังคงเป็นนครลับที่ซ่อนตัวจากสายตาของวาเลเรียนฟรีโฮล ตัวธนาคารเนี่ยก่อตั้งขึ้นโดยพ่อค้าและช่างฝีมือผู้ประสบความสำเร็จเป็นชาย สิบหก คนและหญิง เจ็ด คน ที่มารวมตัวกันไม่นานหลังจากการก่อตั้งนครบราวอส จากนั้นพวกนี้ก็ตระหนักได้ว่าถ้าเกิดพวกเขานำทรัพยากรที่มีมารวมกันเนี่ยเขาก็จะสามารถให้เงินกู้แก่คนที่ต้องการและสร้างบราวอสที่ดีกว่าเดิมและก็ทำกำไรได้มากกว่าเดิม แต่ก่อนอื่นพวกเขาจะต้องมีพื้นที่ไว้เก็บทองคำรวมกันครับให้ปลอดภัยจากพวกโจรและก็ปลอดภัยจากพวกเดียวกันด้วยเพราะการแข่งขันทางธุรกิจที่ทำให้พวกเขาร่ำรวยขึ้นมาได้เนี่ยทำให้คนพวกนี้ไม่ไว้ใจกันเอง พวกเขาจึงใช้เหมืองเหล็กที่ถูกทิ้งร้างนอกเมืองเป็นคลังสมบัติ โดยปิดทางเข้าเพียงแห่งเดียวด้วยประตูใหญ่และเหล็กดัด พร้อมจัดยามเฝ้าโดยใช้ทหารที่นักลงทุนแต่ละคนจัดหามาเอง ทหารยามแต่ละคนเนี่ยจะคอยเฝ้าประตูครับและก็คอยเฝ้าทหารยามคนอื่นไปด้วย ผู้ก่อตั้งทั้ง ยี่สิบสาม คนจะได้ถือกุญแจคลังสมบัติใต้ดินนี้และกุญแจก็จะถูกส่งต่อให้กับลูกหลานซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็มีกันเป็นพันๆคน คนเหล่านี้จึงเป็นที่รู้จักในชื่อ Key Holders หรือผู้ถือกุญแจ กลายเป็นกลุ่มคนที่มีอำนาจมากที่สุดในบราวอส พอเวลาผ่านไปผู้ถือกุญแจจำนวนมากก็เลิกทำธุรกิจอื่นแล้วหันมาทุ่มเทให้กับธุรกิจเงินกู้ที่จะกลายเป็นธนาคารเหล็กซึ่งก็ได้ชื่อมาจากเหมืองเหล็กร้างที่ใช้เก็บสมบัตินี่แหละ โดยมีตราสัญลักษณ์เป็นรูปสามเหลี่ยมทองคำสองรูปไขว้กันเหมือนกับนาฬิกาทราย และมีมือสองข้างยื่นออกมาจากด้านซ้ายและด้านขวาของจุดที่สามเหลี่ยมมาบรรจบกัน ปัจจุบันธนาคารเหล็กเนี่ยได้ย้ายคลังสมบัติไปไว้ในสถานที่ใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม แต่เหมืองนี้ก็ยังคงทำหน้าที่เป็นที่เก็บแร่และเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของนครบราโวสเพื่อย้ำเตือนชาวบราโวสให้นึกถึงรากเหง้าของตัวเอง และก็เพื่อย้ำเตือนด้วยว่าธนาคารเหล็กเนี่ยไม่ได้กลายเป็นสถานที่เก็บสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกโดยการทิ้งให้สินทรัพย์ของตัวเองอยู่อย่างเปล่าประโยชน์ ทุกวันนี้ชาวบราโวสที่มีอำนาจมากพอเนี่ยจะได้ไปเป็นผู้ถือหุ้นในธนาคารเหล็กรวมถึงเป็นสมาชิกสภาลับที่จะมีสิทธิ์เลือกคนที่จะมาเป็นผู้บริหารธนาคาร และพร้อมกันนั้นก็ได้กำหนดความเป็นไปของระบบการเงินในโลก ถ้าคุณเป็นนักเดินเรือที่มีความทะเยอทะยานคุณก็อาจจะสามารถกู้เงินจากธนาคารเหล็กเพื่อไปซื้อเรือและสินค้า หรือถ้าคุณเป็นพ่อค้าที่อยากมีร้านค้าเป็นของตัวเองธนาคารเหล็กก็พร้อมที่จะให้เงินคุณไปสร้างร้าน แม้แต่บัลลังก์ก็สามารถเป็นของคุณได้ถ้าคุณเป็นชนชั้นสูงที่มีความทะเยอทะยานหน่อย เรียกได้ว่าไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรในโลกครับธนาคารเหล็กคือประตูสู่การได้มันมา นับตั้งแต่ก่อนที่บราวอสจะเลิกอำพรางตัวเองจากสายตาของชาวโลกซีลอร์ดแห่งบราวอสที่ชื่อว่าอูเทโรซาลีนก็ได้ส่งทูตจากธนาคารเหล็กเพื่อไปเจรจากับผู้มีอำนาจในวาเลเรียนฟรีโฮล ขอจ่ายเงินชดเชยครับให้กับลูกหลานเจ้าของเรือชาววาเลเรียที่ถูกผู้ก่อตั้งบราโวสที่เป็นทาสเนี่ยขโมยเรือหนีไป แต่เขาจ่ายแค่ค่าเรือนะครับไม่ได้จ่ายเงินค่าทาสเพราะชาวบราโวสเนี่ยเกลียดชังการค้าทาสมาก ต่อมาในปี สี่สิบเอ็ด หลังการพิชิต คณะทูตของธนาคารเหล็กเนี่ยก็ได้เดินทางไปยังโอทาวเพื่อพบปะกับลอร์ดมาร์ตินไฮทาวเวอร์ในรัชสมัยของเอนิสที่หนึ่งทาแกเรียน และในยุคต่อมาเรโกดาส Master of Coin ระดับเทพของกษัตริย์เจเฮริสที่หนึ่งก็ยังขอกู้ยืมเงินมาจากธนาคารเหล็ก ในภายหลังเมื่ออลิซาฟาร์แมนขโมยไข่มังกรสามฟองจากราชวงศ์ทาแกเรียนนางก็ขายมันให้กับซีลอร์ดแห่งบราโวสในยุคนั้นแล้วนำทองมาลงทุนกับธนาคารเหล็กเพื่อหาเงินมาสร้างเรือซันเชเซอร์แล้วเดินทางหายไปในทะเลทางตะวันตกของเวสเตอรอส ต่อมาในปี ห้าสิบหก หลังการพิชิต ทูตจากธนาคารเหล็กก็ได้เดินทางไปยังปราสาทแดงเพื่อเรียกเก็บเงินกู้ประจำปี แต่ก็ปฏิเสธไปด้วยว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับการขโมยไข่มังกรนั้น และถัดมาจากยุคของราชาเจเฮริสที่หนึ่งก็ได้เกิดสงคราม Dance of the Dragon ขึ้นในเวสเตอรอส ตอนนั้นเองครับที่เซอร์ไทแลนด์ลานิสเตอร์ที่อยู่ฝั่งเขียวเนี่ยได้ส่งทองคำหนึ่งในสี่ของคลังสมบัติของราชวงศ์ไปให้ธนาคารเหล็กเก็บไว้ จนในช่วงหลังเมื่อสงครามจบลง ไทแลนด์ก็เริ่มให้ขุนนางเนี่ยยืมทองคำทำให้เกิดรอยร้าวระหว่างบัลลังก์เหล็กกับธนาคารเหล็กแห่งบราโวส แถมต่อมาลอร์ดอารินวาเลเรียนแห่งริฟมาร์กเนี่ยก็ยังเข้าโจมตีกองเรือบราโวสในสงคราม Daughters' War ทำให้ลอร์ดแมนฟริดมูตันต้องจ่ายเงินจำนวนมหาศาลเพื่อให้ซีลอร์ดแห่งบราโวสเนี่ยยอมสงบศึกด้วย แถมเงินบางส่วนเนี่ยยังต้องกู้มาจากธนาคารเหล็กซะด้วย ก็วนลูปดีครับ ธนาคารเหล็กเนี่ยครองอำนาจทางการเงินเหนือเวสเตอรอสอยู่เรื่อยมาจนกระทั่งถูกแซงไปโดยธนาคารของตระกูลโรกาเรแห่งนครลีส แต่ละพี่น้องไลซันโดรและดราเซงโกโรกาเรที่คุมธนาคารอยู่เนี่ยดันถูกฆ่าอย่างลึกลับ และหลายคนก็สงสัยว่าธนาคารเหล็กเนี่ยอาจจะเป็นคนว่าจ้างพวก Faceless Men ให้ไปฆ่าทั้งคู่หรือเปล่า นอกจากธนาคารเหล็กจะมีชื่อเสียงที่น่าสะพรึงกลัวในหมู่คู่แข่งแล้ว ลูกค้าของธนาคารก็มีเรื่องให้กังวลเหมือนกันครับ ถ้าเกิดผิดนัดจ่ายหนี้ขึ้นมา เพราะธนาคารนี้มีชื่อเสียงที่น่ากลัวจากวิธีที่ใช้ทวงหนี้ พวกเขามีเครือข่ายสายลับที่จะคอยรายงานสถานภาพทางการเงินของลูกหนี้ ลูกหนี้จะได้ซุกเงินเก็บไว้ไม่ได้ครับ ถ้าถึงเวลาที่ต้องจ่าย ถ้าธนาคารเหล็กเริ่มไม่มั่นใจว่าลูกหนี้บางรายจะมีปัญญาจ่ายหนี้ได้ในอนาคต พวกเขาจะเริ่มเรียกเก็บหนี้ไปจำนวนหนึ่งในสิบของเงินต้นทั้งหมด นั่นคือสิ่งที่เขาทำกับเซอร์ซีแลนนิสเตอร์ครับ ที่กำลังทำหน้าที่เป็นผู้สำเร็จราชการ แต่เซอร์ซีก็ทำสิ่งที่เซอร์ซีชอบทำนะ ก็คือ stupid shit นางตัดสินใจเลื่อนการจ่ายหนี้ แล้วเอาเงินไปสร้างกองเรือราคาแพงและไม่จำเป็น ธนาคารเหล็กก็เลยส่งตัวแทนไปเจรจากับนาง ซึ่งนางก็พยายามบ่ายเบี่ยงและบอกว่าจะขอจ่ายหนี้คืนหลังจากสงครามสิ้นสุดลงแล้ว ซึ่งก็เหมือนกับเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดนั่นแหละครับ จึงไม่น่าแปลกใจที่ธนาคารเหล็กจะโมโห จัดการทวงเงินทั้งหมดที่บัลลังก์เหล็กติดหนี้อยู่ และห้ามกู้เงินเพิ่มอีก และก็ไม่ใช่แค่บัลลังก์เหล็กนะครับที่โดน แต่รวมถึงทุกคนในเวสเตอรอสที่เคยกู้เงินธนาคารเหล็กมา ทำให้การค้าขายของพวกพ่อค้าหยุดชะงัก พวกชนชั้นสูงหมุนเงินไม่ทัน ทำให้เจ็ดอาณาจักรเข้าสู่วิกฤตทางเศรษฐกิจ หลังจากนั้นถ้าเกิดพวกลูกหนี้ยังดึงดันไม่ยอมจ่าย ธนาคารเหล็กก็มีไม้แข็งยิ่งกว่าครับไว้จัดการ ถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไปอย่างพวกพ่อค้าก็จะมีพวกนักทวงหนี้ไปเยี่ยมบ้าน หรือถ้าเป็นคนมีอำนาจหน่อยมีคนคุ้มกัน ก็อาจจะเจอกองทหารรับจ้างมาเคาะประตู แต่ถ้าคนที่เบี้ยวหนี้เป็นผู้ปกครอง ธนาคารเหล็กก็จะระดมเงินทุนให้กับศัตรูของคนคนนั้น โดยอาจจะเป็นผู้ที่อ้างสิทธิ์ในบัลลังก์คนใหม่ จากนั้นธนาคารก็จะติดสินบนข้าราชบริพารให้สนับสนุนผู้อ้างสิทธิ์คนใหม่ แล้วก็ตัดแหล่งเงินทุนของพวกพ่อค้าที่เป็นผู้สนับสนุนผู้ปกครองเดิม จากนั้นก็นั่งรอให้อำนาจของผู้ปกครองเดิมพังทลายลง และผู้อ้างสิทธิ์คนใหม่ได้รับชัยชนะ เจ้าชายหรือกษัตริย์องค์ใหม่จะเป็นคนจ่ายหนี้สินของลูกหนี้คนเก่า รวมถึงคืนเงินที่ธนาคารให้กู้มาใช้ในการชิงอำนาจ เรียกได้ว่าก็จ่ายหนักอยู่เหมือนกันครับ แต่จะทำยังไงได้นะ ถ้าไม่จ่ายก็คงได้ประสบชะตาเดียวกันกับผู้ปกครองคนก่อน ก็คือโดนผู้อ้างสิทธิ์คนใหม่กว่าครับ ที่ได้รับการสนับสนุนจากธนาคารเหล็กอีกแล้ว มายึดอำนาจไป ใน Game of Thrones เนี่ยหลังจาก tywin โดนยิงตายคาส้วมไป ส่วนทีเรียนก็โดนจับและกำลังจะถูกประหาร ตระกูลแลนนิสเตอร์ที่คุมบัลลังก์เหล็กอยู่ก็เลยเหลือแค่เซอร์ซี เจมี่ และก็ราชาหุ่นเชิดอย่างทอมเมน ซึ่งไม่มีใครมีความสามารถด้านการเมืองหรือว่าการเงินเลย ธนาคารเหล็กจึงมองว่าเซอร์ซีเนี่ยไม่มีทางที่จะควบคุมเจ็ดอาณาจักรได้มั่นคงพอที่จะจ่ายเงินคืนให้กับพวกเขา พวกนั้นก็เลยหันไปสนับสนุนสแตนิส ไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นกษัตริย์โดยชอบธรรมนะครับ เพราะว่าธนาคารเหล็กเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้เลย แต่สแตนิสเนี่ยเป็นตัวเลือกที่แย่น้อยที่สุดในบรรดาตัวเลือกแย่ๆในเวลานั้น และก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่จะช่วยให้พวกเขาได้เงินคืน ธนาคารจึงให้สแตนิสเนี่ยกู้เงินมากพอที่จะจ้างทหารรับจ้างมากกว่า สองหมื่น นาย จากเดิมที่สแตนิสเนี่ยมีทหารเหลือมาจากศึกที่อ่าวแบล็กวอเตอร์แค่ ห้าพัน นาย กลายเป็นขุมกำลังรบที่มีโอกาสที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสงครามห้ากษัตริย์ได้ แต่แล้วสแตนิสก็ตายครับ เงินลงทุนของธนาคารเหล็กก็เลยสลายกลายเป็นอะตอม อันนี้ในซีรีส์นะครับ ในนิยายเนี่ยสแตนิสน่าจะยังไม่ตาย เคสนี้แสดงให้เห็นเลยว่าโมเดลธุรกิจของธนาคารเหล็กนี่ก็แอบประหลาดอยู่นะ สมมติว่าถ้าเกิดพอยึดอำนาจได้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดผู้ปกครองคนใหม่ไม่มีปัญญาหาเงินมาใช้คืนล่ะ ธนาคารเหล็กจะไม่ต้องหาคนใหม่มาแทนแบบวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆงั้นเหรอ และคนที่มาใหม่เนี่ยก็ต้องเจอกับยอดหนี้ที่พอกสูงขึ้นจนไม่มีใครจ่ายไหว หรือจะเป็นยังไงครับ ถ้าเกิดฝ่ายที่ธนาคารเหล็กสนับสนุนเนี่ยยึดอำนาจไม่สำเร็จ แบบนี้เงินลงทุนก็มีแต่จะจมไปเรื่อยๆ และสงครามก็เป็นเรื่องที่ใช้เงินไม่ใช่น้อยๆเลย แต่ก็นั่นแหละครับ แอนนิกเป็นใครครับ ถึงจะมาตั้งคำถามกับธนาคารที่ทรงอำนาจที่สุดในโลกของ Game of Thrones ถ้าขู่ก็แล้ว ตัดเงินก็แล้ว จนแล้วจนรอดธนาคารเหล็กก็ยังไม่ได้เงินคืน และวิธีอื่นๆใช้ไม่ได้ผลหรือว่าล้มเหลว ก็คงต้องส่งลูกระเบิดนิวเคลียร์ไปจัดการครับ อันนี้ในนิยายเนี่ยเขายังไม่ได้ confirm อย่างเป็นทางการนะครับ แต่แอดคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงครับ ที่ธนาคารเหล็กเนี่ยจะจ้างพวก faceless men ไปเก็บลูกหนี้ที่ทรงอำนาจและดื้อด้านเป็นพิเศษ จากนั้นใครก็ตามที่มารับช่วงต่อเนี่ยก็ต้องจ่ายมาครับ ไม่งั้นก็ต้องกลายเป็นศพถัดไป ทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าผู้ปกครองคนปัจจุบันจะเข้าใจว่าเป็นหนี้ก็ต้องชดใช้ และแอนนี้ก็คิดว่าพวกธนาคารเหล็กเนี่ยมีปัญญาจ้างพวก faceless men แบบรัวๆแน่นอนครับ ถึงแม้พวกเขาจะว่ากันว่าพวกนักฆ่าไร้หน้าเนี่ยคิดราคาค่าจ้างสูงลิบลิ่ว ขนาดโรเบิร์ตจะส่งไปฆ่าเดเนริสที่เป็นแค่เด็กไร้อำนาจเนี่ยก็ยังต้องใช้เงินมากกว่าจ้างทหารรับจ้างทั้งกอง ถ้าให้ถึงขั้นฆ่ากษัตริย์ตัวจริงเนี่ยค่าจ้างมันอาจจะมากเกินจินตนาการ จนอยู่นอกเหนือเรื่องของตัวเงินไปแล้ว แต่ทั้งธนาคารเหล็กและ Faceless Men ต่างก็ล้วนมีรากเหง้ามาจากบราโวสและก็น่าจะมีความสัมพันธ์พิเศษต่อกัน เพราะงั้นราคาปกติที่พวก Faceless Men ใช้กับคนอื่นเนี่ยน่าจะไม่ได้ใช้กับธนาคารเหล็กครับ สรุปก็คือเขาน่าจะฆ่าให้ฟรีเลยแหละ ด้วยอำนาจขนาดนี้จึงน่าจะเรียกได้ว่าธนาคารเหล็กแห่งบราโวสถือเป็น เอ็น จี โอ ระดับมหาอำนาจเลยครับ เป็นธนาคารที่ทรงพลังพอที่จะสร้างหรือทำลายอาณาจักรหนึ่งได้ตามอำเภอใจ จึงไม่แปลกหรอกครับที่ใครๆเขาจะกลัวกัน ขนาดไทวินแลนนิสเตอร์ก็ยังไม่กล้าแย้มกับธนาคารเหล็ก เพราะเช่นเดียวกับที่ตระกูลแลนนิสเตอร์มีคำกล่าวว่าคนแลนนิสเตอร์ชำระหนี้เสมอ ซึ่งก็ไม่ค่อยจะจริงแล้วนะตอนนี้ ธนาคารเหล็กก็มีคำกล่าวเหมือนกันครับว่า ธนาคารเหล็กจะต้องได้ในสิ่งที่ควรได้เสมอ ไม่ในทางใดก็ทางหนึ่ง และนั่นก็คือเรื่องราวจากเวสเตอรอสและเอสอดที่ทำให้โลกแห่งมหาศึกชิงบัลลังก์กลายเป็นสถานที่ที่น่าอยู่น่าอยู่ กับรายการ Terrible Tales from Old Town เรื่องดีๆเราไม่เล่า เรื่องเน่าๆเรารายงาน ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ และถ้าใครอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งในแรงสนับสนุนช่อง Fans Faction ท่านก็สามารถสนับสนุนได้ที่ Patreon หรือที่สะดวกกว่านั้นก็คือกด Super Thanks เลี้ยงกาแฟทีมงานได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ สำหรับวันนี้แอดนิกและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับทุกท่าน